ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับวันนี้ก็คงจะมาพบกับบรรดาท่านพุทธบริษัท ในเรื่องราวของพระเตมีคือเป็นประวัติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทรงเสวยพระชาติเป็นพระเตมี ชาตินี้ท่านกล่าวว่าเป็นชาติเนคขมบารมี ก็จะขอ ต่อจากวันนี้แต่ขอย้อนสักนิดหนึ่ง เพื่อว่าจะได้เนื้อความเข้ากัน เนื้อความตอนนี้มีว่าเมื่อพระราชาจะถามพระเตมีว่าพ่อเตมี พ่อบริโภคแต่ใบไม้แล้วก็ผลไม้ในป่า ทำไมจึงมีร่างกายสดใสไม่สุกผอม เป็นเรื่องน่าแปลกใจ เพราะตามธรรมดาคนเรานั้นบำรุงร่างกายด้วยดีแสนดีด้วยอาหารการบริโภคเกี่ยวกับเนื้อสัตว์ และก็เกี่ยวกับยารักษาโรคที่บรรดาแพทย์ทั้งหลายบอกว่า อย่างนั้นมีวิตามินแก้อย่างนั้นช่วยอย่างนี้บำรุงอย่างโน้น แล้วร่างกายของคนผู้นั้นก็ยังไม่สดใสเท่าพ่อ แต่ว่าพ่ออยู่แต่ในป่ากินแต่ใบไม้กินแต่ลูกไม้หัวผูกหัวเผือกหัวมัน ทำไมร่างกายของพ่อเตมีนั้นจึงได้มีร่างกายสดใสผิดปกติ พระเตมีราชกุมารจึงกราบทูลพระราชบิดาให้ทรงทราบ ว่าขอเดชะข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐ การที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะเหตุว่าการสละความห่วงใย ไม่ให้มาเกาะเกี่ยวกับจิตใจ อะไรที่ล่วงไปแล้วก็ไม่ตามคิดเศร้าโศก และก็ไม่คิดอยากจะได้สิ่งที่ยังไม่มาถึง พยายามรักษาจิตใจ ในสิ่งที่เป็นปัจจุบันเท่านั้น จึงทำให้ผิวพรรณของหม่อมฉันเศร้าหมองพระพุทธเจ้าค่ะ เมื่อถึงตอนนี้อาตมาขอแถมสักนิดหนึ่งสำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัท ที่พระเตมีตอบแก่พระมหากษัตริย์ผู้เป็นพระราชบิดานั้นนี่เป็นเรื่องของความจริง เห็นว่าคนที่มีอารมณ์วุ่นวายเนี่ยมีร่างกายเศร้าหมองหน้าตาก็เศร้าหมองแก่เร็ว และที่ท่านบอกว่าการสละความห่วงใย ไม่ให้จิตใจไปเกาะเกี่ยวกับอารมณ์ที่ยังไม่มาถึง หรือว่าอารมณ์ที่ล่วงไปแล้ว เพราะว่าอารมณ์ที่ล่วงไปแล้วนั่นถึงแม้ว่าเราจะไปย้อนคิดมันยังไงยังไงมันก็มาไม่ได้มันไร้ประโยชน์ สิ่งที่ยังไม่มาถึงเราจะดึงให้มันมามันก็มาไม่ได้ ถ้าเราทุกคนรักษาจิตใจในปัจจุบันนี้ให้มันมีความสุข ความสุขที่จะพึงมีในขณะในปัจจุบันที่มันสุขจริงๆนั่นก็คือหนึ่ง อารมณ์ความรัก คำว่ารักอยู่ที่ไหนจิตใจสบายใจที่นั่น ให้จิตใจเขารักอยู่เสมอว่ารักคนและรักสัตว์ในโลกนี้ทั้งหมด เสมอกันเราไม่คิดจะเป็นศัตรูกับใครจิตใจมันก็ชุ่มชื่น ประการที่สองมีจิตกรุณาสงสารปรารถนาจะเกื้อกูลบุคคลอื่นให้มีความสุข ถ้าสิ่งนั้นไม่เกินวิสัยสำหรับเรา กำลังใจแบบนี้เป็นกำลังใจที่ผ่องใสทำให้ใจสบาย รายการที่สามถ้าจิตใจของเราไม่อิจฉาริษยาใคร เห็นใครได้ดีเพราะยินดีกับความดีของเขา แล้วก็ลอกแบบลอกแผนของเขามาประพฤติปฏิบัติใจเราก็เป็นสุข รายการที่สี่มีอุเบกขาอย่างที่พระเตมีว่า ว่าสิ่งใดที่ผ่านไปแม้ว่าจะเป็นวิสัยทำให้ใจเราเศร้าโศกเราก็ไม่ไม่เศร้าโศก เพราะว่านั่นมันเป็นเรื่องผ่านไปแล้ว แล้วสิ่งใดที่เราคิดไว้ว่าอยากจะได้มันมันยังมาไม่ถึงเราก็ไม่สนใจในมัน เขาถือว่าสนใจก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเขายังมาไม่ถึง ทรงอารมณ์วางเฉยไว้ในปัจจุบัน คิดว่าอะไรจะมาประสิ่งสิ่งที่สิ่งใดก็ตามที่ผ่านไปแล้วก็ช่างมัน ที่ยังมาไม่ถึงก็ไม่สนใจรักษากำลังใจในปัจจุบันคือเวลานี้ให้มันดีไว้ ถ้าทุกคนทำใจอย่างนี้อารมณ์ใจไม่เศร้าหมอง ผิวพรรณก็จะผ่องใสเพราะอำนาจของธรรมปีติ นี่เราจะเห็นกันได้ว่านักที่เจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน ถ้ากำลังใจของของบุคคลผู้ใดเข้าถึงปีติหน้าตาของบุคคลนั้นจะมีแต่การแช่มชื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งพูดกันอย่างชาวบ้านคนนั้นแก่ยาก บางทีอายุเกือบจะเจ็ดสิบปีชาวบ้านบอกแหมคิดว่าอายุสี่สิบหรือว่าอายุห้าสิบ ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะอาศัยกำลังใจของเขามีความสุข ตามที่พระเตมีท่านตรัส ในเรื่องชาดกที่บรรดาท่านพุทธบริษัทฟังไปบางตอนก็ได้แต่ท้องเรื่อง บางตอนก็ได้ธรรมะตอนนี้เราพบธรรมะกันแล้วฟังไปแล้วก็คิดด้วย ช่วยกันพิจารณา ต่อไปพระราชาได้ทรงตรัส ว่าเวลานี้พ่อไม่ได้เป็นคนกาลิกินีแล้ว พ่อก็ควรจะกลับไปครองราชสมบัติ เพื่อประโยชน์แก่คนหมู่มากเถิด เพราะว่าเวลานี้บัดนี้ พ่อก็เอาเครื่องเบญจ ราชกุกุพันธ์ ฟังใหม่นะ พ่อก็เอาเครื่องเบญจ ราช กุกุฏภัณฑ์มาด้วยแล้วคือเรื่องของกษัตริย์ เครื่องที่กษัตริย์จะครองเมืองนะ เขาต้องมีอะไรเป็นเครื่องประกอบมั่งเครื่องแต่งตัวมีอะไรเครื่องใช้มีอะไร พระราชบิดาบอกว่าเอามาแล้วนี่ลูก เมื่อกลับไปถึงบ้านเมืองแล้วก็จะได้เข้าสู่ ถึงบ้านเมืองแล้วพ่อก็จะสู่ขอลูกของกษัตริย์อื่น ให้มาเป็นไมอัครมเหสี ถ้าลูกอยากจะบวชก็จงบวชเถิด แต่ว่าขอให้นางนั้นได้มีโอกาสได้มีโอรสเสียก่อน ตระกูลของเราจะได้ไม่เสียวงไป ตอนนี้พ่อล่อได้เหตุสองประการคือหนึ่งความเป็นกษัตริย์ ความเป็นใหญ่ รายการที่สองล่อโดยอำนาจของกามารมณ์คืออิสตรี โปรดฟังคำตอบของพระเตมี พระเตมีได้กราบทูลพระราชบิดาว่าขอเดชะข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐ การบวชควรจะบวชแต่เมื่อยังหนุ่ม เพราะว่าสังขารร่างกายของเราตกอยู่ในคติของธรรมดา ท่านว่ายังไงต่อฟังของท่านนะ เกิดขึ้นมาแล้วมันก็แก่ท่านว่าอย่างนั้น แก่แต่ เมื่อเมื่อความแก่เข้ามาถึง ความป่วยไข้ไม่สบายมันก็ตามมานี่ธรรมดาเป็นเรื่องของสังขารในนั้นที่สุดก็ตายไปตามสภาพ เราจะรู้ได้ยังไง ว่าเราจะตายเมื่อไหร่ จะไปนั่งคิดว่าถ้าจะครองราชสมบัติ แล้วก็มีอัครมเหสี คิดว่าจะได้พระราชโอรสคือลูกชาย ความหวังอันนี้มันหวังไม่ได้แน่นอน ดีไม่ดีเราอาจจะตายเสียก่อนก่อนที่จะกลับไปถึงพระราชนิเวศก็ได้ พระราชบิดา เมื่อได้ทรงสดับ คำของพระเตมี ก็กลับทรงมีความเห็นชอบด้วย ตอนนี้แต่ทว่าท่านก็พระเตมีก็ตรัสต่อไปว่า พระราชบิดาก็คงจะทรงเห็นว่าบางคนนะ ลูกตายก่อนพ่อก่อนแม่ก็มี น้องตายก่อนพี่เหล่านี้ก็มีแล้ว ถ้าเราจะมัวประมาทในชีวิต คิดว่าจะอยู่ในโลก อย่างไร โลกเราถูกครอบงำไปด้วย มัจจุราชคือ ความตาย ขอพระราชบิดาลองคิดดู ถึงสภาวะของนายช่างหูกที่ทอผ้า นายช่างหูกเขาจะทอผ้าสักผืนหนึ่ง ทอไปทอไปข้างหน้า ไอ้ข้างหน้ามันก็เหลือน้อยเข้ามาทุกทีทุกทีมันก็ใกล้จะเต็มผืนชั้นใด ชีวิตของคนเราก็เป็นเช่นนั้น พระองค์อย่ามัวประมาทอยู่เลยพระพุทธเจ้าค่ะ ถ้อยคำของพระเตมีนี่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เมื่อเวลาที่ท่านฟังก็โปรดคิดไปด้วยอาตมาจะไม่อธิบาย เพราะว่าจะได้ไม่ขัดใจชาวบ้านผู้รับฟัง สำหรับพระราชบิดาเมื่อสดับแล้วก็คิด คิดอะไรก็คิดอยากจะบวชบ้าง คิดว่าการบวชเป็นของดีเพราะลูกชายของเรานี่มีปัญญามาก ความจริงตำแหน่งพระราชานี่เราก็รับมาจากพระราชบิดาของเรา พระราชบิดาก็รับมาจากพระเจ้าปู่ พระเจ้าปู่ก็รับมาจากพระเจ้าทวด แต่ว่าท่านทั้งหลายเหล่านั้นที่เป็นพระราชาอย่างเรา ท่านก็สวรรคตไปหมด พระญาติพระวงศ์ผู้ใหญ่ก็ตายกันไปมาก ญาติวงศ์ผู้น้อยที่เกิดที่หลังเราก็ตาย ความจริงลูกชายของเราพูดถูก ความจริงการบวชเป็นของดี เพราะว่าเราจะคิดตัดห่วงบ่งใยการทำอะไรก็ตามการครองบ้านครองเมืองคิดถึงความเป็นใหญ่ แต่เมื่อความตายเข้ามาถึงแล้วทรัพย์สมบัติหรืออำนาจราชศักดิ์ที่มีอยู่มันก็หมดไป เหมือนก็ญาติผู้ใหญ่คือพระราชบิดาหรือพระเจ้าปู่เป็นต้น แต่ทว่า พระองค์ก็ยังไม่ไม่ละมานะ ที่คิดจะทดลองใจลูกชายดูว่าจะมีความมั่นคงเพียงใด ก็ทรงตรัสต่อไปอีก ตอนนี้ตามพระบาลีซึ่งว่าไว้ชัดว่าไว้สั้นๆว่าทรงตรัสชักชวน ให้ครองราชสมบัติ แล้วยกเอากามคุณต่างๆมาล่อ ไอ้คำว่ากามคุณนี่ หมายถึงผู้ชายต้องการผู้หญิง ก็ได้ หมายถึงว่าอำนาจราชศักดิ์ในการเป็นพระราชามันดียังไง เป็นใหญ่กว่าชาวบ้านไปไหนก็มีแต่ความคนเคารพนบนอบ มีความเคารพนับถือยกย่องในความเป็นใหญ่ แต่พระเตมีก็ยังคงยืนยันเช่นนั้น พร้อมกับอธิบายถึงผลภัยในการครองราชสมบัติมีประการต่างๆตอนนี้ท่านไม่ได้กล่าวไว้ว่าว่าอะไรบ้าง จนพระราชาคือพระราชบิดาตกตกตกลงพระทัยว่าจะบวช เป็นอันว่าที่พระพุทธเจ้าจึงกล่าวว่าการคบคนเช่นใดย่อมเป็นเหมือนคนเช่นนั้น ความจริงพระเตมีนี่ท่านเห็นภายในวัฏฏะก็เพราะว่าท่านระลึกชาติได้ ความจริงเรื่องการระลึกชาติได้ในบรรดาท่านพุทธบริษัทเป็นของที่ปฏิบัติไม่ยาก จงอย่าไปคิดนะว่าวาสนาบารมีของเราไม่มี คำว่าวาสนาบารมีนี่ เอาแค่บารมีก็แล้วกันคนเรามักจะคิดว่าบารมีของเรามันน้อย ถ้าเราจะพิจารณากันจริงๆคำว่าบารมีนี่ เขาแปลว่าเต็มนะ อะไรมันเต็ม อาตมานี่เคยพบกับความโง่มาแล้ว บารมีก็คือมีกำลังใจเต็ม ถ้ากำลังใจของเราเชื่อ เชื่อกฎของธรรมดา ไม่ใช่ว่าเชื่ออย่างไม่ไม่มีเหตุไม่มีผล เชื่อเหตุเชื่อผลจริงๆเรามีสัญญาความจำเราจำได้ เรามีปัญญาเป็นเครื่องคิดเราก็คิดได้ ใช้สัญญากับปัญญาให้มันเกิดผล ถึงกฎของธรรมดาของร่างกายว่ามันเกิดมาแล้วมันก็มีความแก่เป็นธรรมดาไม่สามารถจะล่วงพ้นความแก่ไปได้ ท่านเคยเห็นใครไหมที่เกิดมาแล้วไม่แก่มีบ้างไหม และเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วท่านบอกว่าจะต้องมีความป่วยไข้ไม่สบายเป็นธรรมดาไม่สามารถจะล่วงพ้นความป่วยไข้ไม่สบายไปได้ เวลานี้โรงพยาบาลมีเท่าไหร่ก็ไม่พอ คลินิกของหมอมีเท่าไหร่ก็ไม่พอ จนกระทั่งหมอที่จะไม่ต้องศึกษาวิชาหมอก็สามารถจะหากินได้ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าคนป่วยไข้ไม่สบายมีมาก แล้วในที่สุด เมื่อเราเกิดขึ้นมาแล้วแล้วก็หนีความตายไม่พ้น มันจะต้องเข้าไปชนกับความตายเป็นของธรรมดา สิ่งที่เรารักเราปรารถนาเราชอบใจเราก็จะต้องพลัดพรากจากมันไป อย่างอำนาจราชศักดิ์บรรดาสมบัติทั้งหลาย สำหรับคนที่มัวเมาอำนาจราชศักดิ์ เมาในทรัพย์สินจึงกระทั่งเกิดความประมาทไม่สร้างความดี คนประเภทนี้มีชีวิตอยู่ก็ไม่มีความสุข เมื่อชีวิตนี้ไม่มีความสุขถ้าตายไปข้างหน้ามันก็ไม่มีความสุข นี่ถ้าใจของเรา มีความยอมรับนับถือกฎธรรมดาที่เรามองเห็น ว่าเกิดแล้วมันต้องแก่ ช่วงที่มีชีวิตอยู่มันก็ต้องป่วยและในที่สุดมันก็ต้องตาย ถ้ากำลังใจของเรามั่นคงอย่างนี้ ถ้าเราอยากจะระลึกชาติได้อย่างพระเตมีก็เป็นของทำไม่ยาก ทรงอารมณ์ให้ทรงตัวมีกำลังใจแน่วแน่อย่างพระเตมี ที่พระเตมีทรงทราบว่าที่พระราชาคือพระราชบิดา สั่งลงโทษนักโทษ และพระองค์ก็ทรงหวนระลึกถึงว่าสมัยหนึ่งพระองค์เคยเกิดเป็นมนุษย์ นี่ก็เป็นพระราชาอย่างพระราชบิดา สั่งลงโทษคนแบบนี้ตายแล้วต้องไปตกนรกสิ้นเวลานาน รับการทรมานอย่างแสนสาหัส ที่พระเตมีคิดได้อย่างนี้ไม่ใช่มันจะมีอารมณ์เกิดขึ้นเฉยๆต้องอาศัยการฝึกมาจนช่ำชองมาสมัยนี้ ที่พระพุทธเจ้าของเรามาเป็นพระเตมีก็เพราะว่าถึงขั้นปรมัตถบารมีมันคือมีกำลังใจมั่นคงอย่างยิ่งไม่ท้อถอย วิธีฝึกระลึกชาติได้ถ้าตามแบบก็รู้สึกว่าจะหนักไปนิดหนึ่ง เพราะตามแบบนี้เขาต้องเขียนไปตามแบบ ถ้าวิธีปฏิบัติก็ปฏิบัติกันอย่างนี้ คือทรงกำลังใจให้ทรงสมาธิ ขึ้นเจริญอนาปานุสติกรรมฐาน กำหนดเวลาคุมลมหายใจไว้สักสองนาทีสามนาทีไม่ยอมให้จิตคิดอะไร เมื่อทรงได้อย่างนี้ทรงคล่องคล่องแล้วก็ขยับไปเป็นห้านาทีสิบนาทีให้จิตมันคงอยู่ ขณะที่ภาวนาและพิจารณากำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกจิตจะอยู่ตามอารมณ์ที่เราต้องการ ได้นานประมาณสักสิบนาทีก็พอ แต่สามารถจะทรงให้ได้รวดเร็วตามความต้องการ หลังจากนั้น ถ้าสมมติว่าท่านทั้งหลายไม่เคยได้ทิพยจักขุญาณมาก่อน แล้วก็จับภาพพระพุทธรูปก็ได้ จับภาพพระพุทธรูปถือว่าเป็นกสิณ พระพุทธรูปเราจับท่านนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน ถ้าใจจับภาพพระพุทธรูปไว้จนใจจำภาพพระพุทธรูปได้ภาพพระพุทธรูปก็เป็นกสิณ ถ้ามีสภาวะแจ่มใสใจทรงตัวดีก็ลองฝึก ถ้าเราต้องการจะรู้อะไรสักหน่อยหนึ่งคิดว่าภาพนี้จนหายไปสิ่งนั้นจนปรากฏ ภาพสิ่งนั้นก็จะปรากฏเราจะต้องพยายามหัดฝึกเสมอๆจึงกระทั่งด้านทิพยจักขุญาณนี้คล่องตัวแล้วเมื่อคล่องตัวเข้าถึงฌานที่สี่ ผลที่จะพึงได้มาก็คือหนึ่งทิพยจักขุญาณ สามารถจะเห็นผีเห็นเทวดาเห็นนรกเห็นสวรรค์ เห็นอะไรต่ออะไรได้ตามความต้องการแม้แต่คนอื่นเขานั่งอยู่ที่ไหนเราก็เห็น ไกลแสนไกลอยู่ขั้วโลกนี้อาจจะรู้เรื่องของขั้วโลกโน้นก็ได้ เห็นได้ตามความประสงค์ นี่ประการที่สองเมื่อจิตเข้าถึงฌานสี่ผลที่ตามมาก็คือจุตูปปาตญาณ รู้ว่าคนและสัตว์ที่เกิดมานี้ก่อนจะเกิดมาจากไหน ตายแล้วไปอยู่ที่ไหน สามปุพเพนิวาสานุสติญาณสามารถระลึกชาติได้ตามความต้องการ สี่เจโตปริยญาณสามารถจะรู้กำลังใจของเราว่าเวลานี้ใจของเรามีกิเลสอะไรฝังอยู่บ้าง และสามารถจะรู้กำลังใจของบุคคลอื่นว่าเขาได้อะไรเขายังมีกิเลสมากน้อยเพียงใดเขามีความสุขความทุกข์เพราะเรื่องอะไรเป็นสำคัญ แล้วก็อตีตังสญาณสามารถจะรู้เรื่องราวในอดีต ของตัวเองก็ได้ของบุคคลอื่นก็ได้ ว่าข้างหน้าจะเป็นยังไง อนาคตขอโทษอดีตที่ล่วงมาแล้วนะ สามารถจะรู้เรื่องราวของเราในอดีตหรือบุคคลหรือวัตถุหรือสัตว์ ว่าก่อนนี้เป็นอะไรอนาคตังสญาณรู้เรื่องราวในอนาคตทุกอย่างได้ ปัจจุบันนังสญาณเวลานี้ใครอยู่ที่ไหนทำอะไรบ้างมีสุขมีทุกข์ประการใดเรารู้ ยถากรรมุตายานผลที่เกิดความเดือดร้อนกับเราก็ดี มีความสุขกับตัวเราเองก็ดี หรือกับบุคคลอื่นก็ดีเป็นเพราะอะไรเป็นผลในอดีตและปัจจุบันเรารู้ นี่เรื่องราวที่พระเตมีท่านบอกว่าระลึกชาติได้นี่ไม่ใช่เรื่องเหลวไหล หลักสูตรในพระพุทธศาสนาของเรามี ถ้าว่าเราตั้งใจกันจริงๆแล้วก็สิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นของฝึกไม่ยาก คำว่ายากหรือไม่ยากก็อยู่ที่ตัวของท่านเอง ไม่มีใครที่จะไปยกยอปอปั้นให้คนนั้นได้ดีคนนี้ได้ดีอันนี้ทำไม่ได้ องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาตรัสแต่เพียงว่าอาคาตาโรตถาคตา ตถาคตนั้นเป็นแต่เพียงผู้บอกเท่านั้นเหมือนกับครูสอนเด็ก นักเรียน ครูมีความหวังเดียวหวังดีกับนักเรียนนักศึกษา แต่ว่านักเรียนนักศึกษาไม่สนใจในถ้อยคำหรือวิชาความรู้ความประพฤติที่ครูสอน ครูก็ไม่สามารถจะทำให้เขาดีได้ฉันใด แม้การประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรก็เช่นเดียวกัน ถ้าหากว่าเราไม่ปฏิบัติตามท่าน กำลังใจเราไม่เข้มแข็งมันก็ไม่ได้ ถ้ากำลังใจเข้มแข็งแค่ทิพยุคุยานเป็นฌานโลกี ตามที่ท่านเคยปฏิบัติกันได้ท่านบอกสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเรื่องเล็กๆ เหมือนกับว่ากินข้าวตักข้าวในจานเข้าปากเท่านั้นก็สามารถทำได้ดี ต่อนนี้ไปก็ฟังเรื่องของพระเตมีอีกหน่อยหนึ่ง เวลามันใกล้จะหมด อาตมาก็ชวนท่านแวะข้างทางซะด้วยขออภัยด้วย แต่เพื่อเป็นประโยชน์ที่จะหาว่าเป็นเครื่องเหลวไหล เพราะเรื่องนี้อาตมากล้าทด กล้าท้าให้ท่านทั้งหลายลองปฏิบัติ เพราะว่าพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคไม่ใช่เรื่องเหลวไหลเป็นของทำได้ เวลานี้เด็กตัวเล็กๆอย่างหลานชายท่านพลโทโทนทองสุวรรณทัต แห่งกองบัญชาการทหารสูงสุดเธอทำได้ดีคนหนึ่งอายุสิบปีคนหนึ่งอีกคนหนึ่งอายุเจ็ดปีนะ ที่พูดนี่เป็นเดือนสิงหาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ว่าเดี๋ยวเสียงมันค้างไปหลายปีก็จะคิดว่าเธออายุเท่านั้นเธอฝึกประเดี๋ยวเดียวเธอก็ได้เพราะว่าเด็กไม่มีข้างบน ต่อไปองค์สมเด็จพระทศพลทรงเล่าเรื่องต่อไป เมื่อราชาตั้งใจจะบวช ตัดสินพระทัยแน่ว่าบวชแน่ จึงทรงให้เอากลองไปตีประกาศว่าสมัยนั้นไม่มีขยายเสียงไม่มีวิทยุ เมื่อใครอยากจะได้อยากจะบวชในสำนักของพระเตมีก็จงบวชได้ตามอัธยาศัย และไม่ใช่แต่เท่านั้น ยงยังทรงให้เขาจารึกเป็นตัวอักษรเป็นหนังสือคำสั่ง ลงในแผ่นทองคำ เอาไปติดไว้ที่เสาท้องพระโรงท้องพระโรงสมัยนั้นก็บ้านธรรมดาธรรมดาเข้าง่ายออกง่าย ทรงประกาศว่าใครต้องการทรัพย์สมบัติใดๆในคลังหลวงจงนำมาไปตามความประสงค์ขนเอาไปตามสบาย พร้อมกันนั้นก็สั่งให้เปิดพระคลังทั้งสิบสองพระคลัง เพื่อให้คนที่ปรารถนาจะได้เอาไปจะได้ขนได้ไปตามชอบใจ บรรดาประชาราษฎรทั้งหลายก็พากันแตกตื่น ความจริงไม่ใช่แตกตื่นไปไหนไม่ใช่แตกตื่นไปค้นทรัพย์ค้นสิน พากันแตกตื่นไปบวช ในสำนักของพระเตมี บ้านเรือนก็พากันเปิดทิ้งไว้โดยไม่มีใครสนใจ บรรดาบริเวณป่าที่พระเตมีอยู่ที่นั่นท่านกล่าวว่ามีปริมาณยาวสามโยชน์กว้างสามโยชน์ เต็มไปด้วยดาบสและ กันดาบาสินีหมายความดาบสคือฤาษีผู้ชาย ท่านตาบาสิตาปาสินีก็ได้แก่ฤาษีผู้หญิง ท่านกล่าวต่อไปขอพูดอีกนิดเวลาเหลือหนึ่งนาที บรรดารถช้างและม้าที่พระราชานำมาแต่เมืองต่างๆแต่เมือง ก็ให้ปล่อย ไม่ต้องรักษา ปล่อยมันให้ทรุดโทรมผุพังไปตามสภาพ ช้างม้าก็ปล่อยเข้าป่ากลายเป็นช้างป่าม้าป่าไป เป็นนั้นว่าบ้านเมืองทั้งหลายบ้านเมืองนั้นก็กลายเป็นบ้านร้างเมืองร้าง ทรัพย์สินทั้งหลายไม่มีใครสนใจ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าพระธรรมเทศนาที่พระเตมี ท่านแสดงออกมามีเหตุมีผลสร้างคนให้เกิดความเลื่อมใส อรบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายมองดูเวลาก็หมดเสียแล้ว ก็ต้องยุติก่อน สำหรับวันนี้ขอลาบรรดาท่านพุทธบริษัทกลับก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี